มากินเฟอห่านผู้สาว ห่านเฟอ อ๋อ นี่กำลังสั่งข้าวเปียก นำผู้สาวเพิ่นนี่ ชื่อว่างามเลย
ขอบใจ
เนาะโอ้กิว น้องอายุจักปีแล้วน่ะ
อายุ22 ปี
นี่มาเบิ่งน้องสาวเพิ่นเฮ็ดเฟอนี่ แม่ค้าขายเฟอ เนาะผู้ใดผ่านมาเด้อเนาะผู้ใดผ่านมาสิไปเมืองสะหม้วยเมืองตะโอ้ยอย่าลืมมาแวะกินเฟอหั่น หาน้องเพิ่นนี่น้องใหม่นี่ ขายเฟอเนาะเดี๋ยวกำลังสิรอถ่าซิมซีมือเพิ่น อันนี้ก็แม่เพิ่นเนาะ เดี๋ยวรอถ่าเนาะเพิ่นเฮ็ดเฟอข้าวเปียกซี้นงัวเนาะข้าวเปียกซี้นงัว นี่ลายงามเด้นี่
อืม
เฮ็ดเป็นลายคักเลยนี่กอกก็ได้
เออ อืม
เฮ็ดเอาเองบ่ลายอันนี้ฮะ โอ
อืมยากนะเฮ็ด้แบบนี้ยาก
เนาะ
ยากยาก
บ่ธรรมดาเด้นี่
อืม
โอ้
อืม
คักคักแหละคักแหละ โอ้แนวมาก เอาสบายดีทุกคนเด้อเนาะ เนื่องจากว่าห่างหายไปโดนแหละช่วงนี้ <laughs> เอาดีใจเด้อมื้อนี้มีโอกาสมาแขวงสาละวันอีกเทื่อหนึงและก็พวกเรามีโอกาสเดินทางมาอยู่ที่ หมู่บ้านลาวีเนาะเพิ่นเอิ้นว่าหมู่บ้านลาวี อยู่ที่เมืองตะโอ้ยเนาะเมืองตะโอ้ยเดี๋ยวพาทุกคนมาเลาะอยู่ที่ชนบทเนาะอยู่นี่เดี๋ยวสิมาเบิ่ง นี่ตลาดน้อยเพิ่นอยู่นี่ ตลาดน้อยเด้นี่นะ อันนี้เพิ่นขาย เวลาเฮามาข้างทางเนาะอันนี้เป็นชายแดนออกเวียดนามได้ตัวนี้เนาะ ออกเวียดนามจะมีเซเว่นน้อยๆนี่เนาะแม่เฒ่าขายนี่ อันนี้นี่ขายหมักกะบกอันนี้นะ เพิ่นขายนี่ถุง 10,000 กีบนี่ 10,000 กีบเป็นเงินไทยก็ประมาณ20 บาทเนาะ อันนี้หั่นบ่แม่นว่าไม้อิหยังได้อันนี้เนาะ ไม้เพิ่นไปอ้อยไฟ เนาะเพิ่นเอิ้นไม้แปลกเนาะแม่เฒ่าเนาะ ไม้แปลกนี่เป็นค้อนบางใหญ่เด้ นี่ นี่เพิ่นมาผ่าขายนี่
เข้าดอกเลยกัน
นี่แหละพันปอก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  นี่ อันนี้เพิ่นขายหมัดเนาะได้ก็ อันนี้ในมัด20,000ไม่แปลกที่เราสามารถไปอ่อยไฟเนาะอันนี้ก็20,000คือกันเนาะ
ตัวนั้น30
โอ้ตัวนี้30เป็นหยังคือว่า30 มันหลายบ่
แต่ว่าตัวนั้นมันใหญ่อันยาวมันยาวใหญ่
โอ้มันยาวโอ้มันยาวกว่า
มันใหญ่มันน้อย
มันใหญ่กับมันน้อยมันน้อยกับมันหลายคือกันบ่ฮะ
มันหลาย
น้อยกับหลายนี่คือกันบ่ใหญ่กับน้อย
น้อยมันน้อย20,000มันใหญ่
เนาะเว้าหยอกแม่เฒ่าเพิ่นหยอกอายะเพิ่นนี่นี่ร้านนี่นี่แหละนั่งขายแต่เช้าได้ขายดีอยู่บ่ขายเครื่องได้ดีบ่พี่มื้อนี้
ธรรมดาแล้วมือได้มือบ่หั่นแหละ
ได้สุดนี่มื้อหนึงจักพันขายเครื่องนี่
อันมือเดืออันนั้นมือมานนั่นได้อยู่ดอกมือแสนนั่น
10,000 20,000
อันมือบ่ได้หั่นพันเดียวยังบ่ได้
พันเดียวก็บ่ได้
บ่ได้
บ่มีตีแนวขายพันเดียวอยู่นี่
บ่
<laughs> อย่างต่ำสุดแม่น10,000เนาะ
แม่น
10,000 20,000นั่น
เว้าหยอกเพิ่นได้เนาะเว้าม่วนเว้าหัวแหละ อันนี้เป็นหาดน้อยๆเนาะเพิ่นตั้งขายข้างทางนี่แหละเนาะ พอรถแล่นไปแล่นมาข้างทางแล้วก็ เอาแนวมาขายเนาะแม่เนาะ พอได้เงินใช้เนาะ ซื้อข้าวนมให้ลูกกินนะ บ่ได้ซื้อข้าวติ
คันหลายบ่ชื่อเข้า <laughs> คันหลาย
เนาะ เนาะบ่ได้เฮ็ดนาบ่แถวเฮา
คันบ่หลาย
บ่เฮ็ดให้
เฮ็ดไร่เนาะส่วนหลายแถวเพิ่นจะเฮ็ดไร่ เพราะว่าแถวนี้มันเป็นเขตภูดอยเนาะบ่แม่นทุ่งเพียงนะ
แม่น
เฮ็ดข้าวไร่ก็ได้หลายบ่
บ่ได้นะได้มื้ออันปีละบักอาจ
หมู่ล่อเขาดูจัก
ปีได้อัน20สอบก็มี10สอบก็มี
20สอบเนาะ10สอบนี่แหละเพิ่นได้เนาะ กลุ่มกินประมาณจักเดือน10สอบ20สอบนี่
10สอบบ่อีงตามคนละเมืองคนละเมือง
เนาะอิงตามคนน้อยคนหลายแล้วเนาะ
แม่น
นี่ มาย่างเลาะลิ้น โอ้ส่วนหลายจะเป็นรถสิ่ง นี่ เนี่ยเฮือนกะ เป็นเฮือนสองชั้นแนวนี้แหละเนาะ เดี๋ยวหาย่างเลาะก่อน เอาขายดีๆเด้อขายมันๆได้มื้อนี้นะ <laughs> นี่ เฮือนอยู่นี่แหละเนาะนี่เป็นเบิ่งหมูเลี้ยงหมูนี่ นี่เฮือนลักษณะเฮือน บันสวนบันสวน เอ้ย นี่เนาะ เอาหลาน
ไม่ใช่ดุ้ง
เอาลูกหรือเอาหลานนี่ฮะ
นะ
เอาลูกหรือเอาหลาน
ลาน
หลานเบิดสามนี่บ่
ลานเนี่ยจะเจ้าอ่ะ
ฮะ หลานเบิดสามเนาะ
มัด
เอ้ยผู้หญิงผู้ชายนี่
ตัวนี้เพื่อพี่ยิง
จิตจิต ผู้หญิงเนาะ จักปีแหละได้จักปีแหละ
8 เดือน
8 เดือน
ทันปี
ອ້າຍນ້ອງກັນເບິດສາມນີ້ບໍ່?
อืม นั่น
ອັນນັ້ນຜູ້
ผู้หญิง
ອັນນັ້ນຜູ້ຊາຍຕິ?
เออผู้ชายแล้ว
ພໍ່ແມ່ເຂົາໄປໃສເບິດຊະ?
พ่อแม่ไปเฮ็ดมัน
ປູກຫຼາຍບໍ່ມັນນະ?
บ่หลายนะ
ເນາະ.
ມັນບໍ່ແພງ.
ເນາະ ໂລຈັ່ງໃດບ້ານເຮົາ?
ໂລ 1,000.
ໂລ 1,000 ກີບ. ມັນແຫ້ງບໍ່?
ມັນແຫ້ງ 2,000.
ມັນແຫ້ງແຫຼະ 2,000 ອັນນີ້ມັນຫົວເລີຍເນາະ ກົ້ນຂຶ້ນມາ. ໄດ້ຂາຍຈັກຕົ້ນແຫຼະ?
ຕົ້ນໜຶ່ງ.
ຕົ້ນໜຶ່ງເນາະ.
ກໍລົດນີ້ຫັ້ນລົດ
ຕົ້ນໜຶ່ງກໍໄດ້ລ້ານກີບເນາະ.
ສ່ຳນັ້ນແຫຼະ.
ເນາະ ອັນນັ້ນລະຜົວແມ່ເນາະ.
ຜົວ
ເນາະ. ເດ້ ເພິ່ນມາແລ້ວ. ອັນນີ້ແມ່ນບໍ່ ລູກສາວບໍ່ນີ້?
ບໍ່ແມ່ນ.
ເປັນສວນ ເປັນສວນ. ຫ້ວຍ ຄືວ່າແກ່ໄມ້ມາເລີຍນະ. ຮະ? <laughs> ເພິ່ນກຳລັງມາແຕ່ໄຮ່ແຕ່ສວນເນາະ. ນັ້ນແຫຼະ. ອ້າຍເນາະ ຢູ່ກັນຈັກຄົນຢູ່ເຮືອນນີ້?
ເຮືອນຂ້ອຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
13 ຄົນ.
ໂອ້ ເນາະ 13 ຄົນຢູ່ໃນເຮືອນ ທັງລູກທັງຫຼານຕິ?
ທັງລູກທັງຫຼານ. 13 ຄົນ.
ຄືວ່າຢູ່ກັນຫຼາຍແທ້ ມັນຈັ່ງມ່ວນເນາະ. ຢູ່ຫຼາຍຄົນມັນຈັ່ງມ່ວນເນາະ.
ມ່ວນແລ້ວ ມັນຫຼາຍກໍຫຼາຍ ຫຼາຍຫຼານ. ລູກຂ້ອຍນຳສາມ ສາມ.
ໂອ້ ຄັກແຫຼະ.
ຫຼານນີ້ຫຼາຍ.
ເນາະ ໂອ້ ຢູ່ນຳແມ່ເຖົ້ານີ້ກໍບໍ່ໄຫ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ຕິດແມ່ໃຫຍ່ແຫຼະເນາະ. ຄົນ ອັນນີ້ແຫຼະຄືແກ້ມແຕກຄັກແທ້ນີ້ ຮະ ປາດໂທ້ ພຸ້ນ ພຸ້ນ ເປັນຫວັດເນາະ. ໂອ້ຍ ນີ້ລາຍມັງກອນເດ້ນີ້ ລາຍພະຍານາກໃຫ້ເຂົາວ່ານີ້.
ບໍ່ອາບນ້ຳ.
ອາກາດໜາວເນາະ.
ອາກາດໜາວ ບໍ່ອາບນ້ຳ.
ອ້າວ
ມັນເປື້ອນນັ້ນແຫຼະ.
ເນາະ ວ້າວ ນີ້ແຫຼະເນາະ ວິຖີຊົນນະບົດເນາະ ຂອງ
ຖ່າຍ ຖ່າຍ ອ້າຍ ຖ່າຍ ຖ່າຍ ຖ່າຍ
ວິຖີຊົນນະບົດຂອງຊົນເຜົ່າກະຕ່າງນີ້.
ເອົາແນ່
ອ້າວ ນີ້ເດ້ ນີ້ໝາກກະບົກນີ້ ໝາກທີ່ເພິ່ນຜ່ານີ້
<laughs>
ນີ້ ໃຜແດ່ເຄີຍກິນໝາກກະບົກນີ້ເດ້ເນາະ. ອັນນີ້ເຮົາຈະຜ່າເອົາຂ້າງໃນ ແລ້ວກະເພິ່ນເອົາໄປຂາຍເນາະ. ຖົງໜຶ່ງ 10,000 ກີບ ແລະ ຖົງໜຶ່ງ 20,000 ກີບນີ້ແຫຼະ ເພື່ອຊິໄດ້ເປັນໂລເນາະ ເພື່ອຊິໄດ້ 10,000 ກີບນີ້ກະດົນເຕີບເລີຍເນາະພໍ່ເນາະ ຜ່ານີ້ເນາະ.
ດົນແລ້ວ.
ແລ້ວເອົາໄປຂາຍນີ້ ດີກວ່ານັ່ງຢູ່ເຮືອນລະ.
10,000 ມີແຕ່ຊື້ຂະໜົມ.
ໂອ້
ໃຫ້ຫຼານ.
ນີ້ເດ້ ນີ້ເດ້ນີ້ ນີ້ ນີ້ແຫຼະ ເຮົາກໍກິນຂ້າງໃນມັນກໍຈະມັນໆນະ.
ໂອ້ຍ ຫຼໍ່ແລ້ວ.
ແມ່ນຢູ່ເນາະ ອີແມ່ນ.
ເອີ
ເອົາລະ ອັນນັ້ນຢ່າຕຳຍຳເນາະ.
ສູບຢາເພິ່ນເນາະ. ນີ້ ເພິ່ນຈະໃສ່ກອກແຖວນີ້ເນາະ ເປັນກອກໄມ້ໄຜ່ໃຫຍ່ເລີຍນີ້. ແຕ່ວ່າບາງເຂດກໍຈະໃສ່ກອກນ້ອຍເນາະ. ນີ້
ວິຖີຊີວິດ.
ຄັນໂດເຣກນັງແຄ <laughs> ໄປຢ້ຽມຢ້ຽມ.
ຜູ້ຍິງຜູ້ຊາຍນີ້ສູບໝົດນະແມ່ເນາະ?
ສູບໝົດ. ຄັນມັກຄັນສູບ ຜູ້ຍິງຜູ້ຊາຍ
ຄືກັນໝົດເນາະ. ເດັກນ້ອຍບໍ່ສູບເດ້ ເດັກນ້ອຍ.
ເດັກນ້ອຍບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ຊ່ຳນີ້ບໍ່ສູບ.
ເຈັບເນາະ ເຈັບເອິກເນາະ.
ເມົາແລ້ວເນາະ.
ເມົາຈວດ
ເອງອີກ.
ແມ່ ອັນບ້ານເຮົານີ້ ເວລາຄົນເສຍຊີວິດນີ້ຝັງບໍ່ ຫຼືວ່າຈູດນີ້?
ແມ່ອີໝົດໄປ
ຈູດຫວາ?
ຝັງ ຝັງ
ຝັງເນາະ.
ຈູດບໍ່ຈ້ອງ ມາຈ້ອງ.
ດຽວມາເບິ່ງອາຍາຖ່າຍກອກນີ້. ກອກ
ອັນກໍລະ
ດູດໃຫ້ເບິ່ງແດ່. ປາ ກອກສາມແມ່ຄົວ ນີ້ DIY DIY ສາມແມ່ຄົວ. ໂອ້ ໄອເດຍຂະໜາດເນາະ. ໂອ້ ຄວາມຄິດດີເດ້ ສະຫຼາດ ຄວາມຄິດດີ. ຂອງປ່າສາມແມ່ຄົວ.
<laughs>
ເປັນກອກ
ດູດເລີຍບາດນີ້ ສູບເລີຍ ສູບເລີຍ.
ໄປຢູ່ເຣກອັນ
ຮະ
ໜຶ່ງ ສອງ ສູດ.
ໂອ້ ດູດບໍ່ມີຄວັນຊ້ຳ. ໂອ້ຍ
ມີຄວັນ.
ເອົາດັບນັງປອກໆດູ.
ເອີ
ໃຊ້ຄວັນບໍ່ມີຊ້ຳ.
ຈຸມໜ້ອຍລະ ຢູ່ຖ່າຍຮູບຢູ່
ນະ. ເອົ້າ ບໍ່ເຄີຍເຫັນນີ້ ຫຼານສາວ ຜູ້ສາວນ້ອຍເພິ່ນສຳອາງຍັງແວ່ນຢູ່. ນີ້ ສອງສາວ ອັນນີ້ຫຼານສາວບໍ່ ຫຼືລູກສາວ? ຮະ? ບໍ່ໄດ້ໄປກວນມັນບໍ່ມື້ນີ້ນະ?
ບໍ່ໄດ້.
ຮະ?
ບໍ່ໄດ້ໄປກວນມັນ ພັກ
ເມື່ອຍບໍ່? ພັກຜ່ອນເນາະ. ອັນນີ້ເປັນຮ້ານພວກນ້ອງບໍ່? ເປັນຮ້ານຂາຍເຄື່ອງພວກນ້ອງບໍ່?
ບໍ່ແມ່ນ.
ເປັນຂອງແມ່ນີ້.
ແມ່ໃຫຍ່ ເຂົາຖືເອີ້ນແມ່ໃຫຍ່.
ເຈົ້າເປັນແມ່ໃຫຍ່ ເປັນແມ່ໃຫຍ່ລະ.
ສອງຄົນຖືເອີ້ນແມ່ໃຫຍ່.
ບໍ່ແມ່ນເອີ້ນອາຍະບໍ່?
อายะ
ยะยะอันไปไปเยอะด้วย
แม่นยะแม่ใหญ่ ของอันนั้นอ้ายเพิ่นเด้
โอ้ส่วนหลายบ้านเฮานี่ เขาใส่ภาษาหยัง ภาษาท้องถิ่นเฮา ภาษาเว้า
ภาษาตะโอย
ภาษาตะโอย
ภาษากลางบ่แม่น
เนาะ เป็นตะโอยหยัง
ตะโอยบ่จักแล้วบ่จักตะโอยนั่นใดนั่นใด
เขาว่ามีหลายตะโอยดู
ลายได้หลายสิตะโอยได้
แต่เฮาได้ตะโอยหยัง
อันหนึ่งปะอันหนึ่งเปาะเด้
สรุปแล้วเฮาปะหรือเปาะ
ปะภาษา
รับสาเหวปะจู
ภาษานะฮะปะ จูดไปนะปะ
ปะปะนี่คือไปเนาะ
กันเมื่อโจ้
กลับมาในโจ้
โจ้
อันนั้นเป็นภาษาเพิ่นว่าไปนะไปอย่างปะเนาะแต่ว่าภาษาอัน กระตั้งและเปาะเนาะ เปาะและไปเนาะ
เปาะเปาะไป
เฮาและปะเนาะ
ปะ
ปะโย
มีลายงามเด้นี่
ปะโปโย
เป็นลายคากเลยนี่กอกก็ได้ เฮ็ดเอาเองบ่ลายอันนี้ฮะ โอ้
ยากเลยเฮ็ดแบบนี้ยาก ยากขนาด
บ่ธรรมดาเลยนี่ โอ้ คักคักแหละคักแหละ โอ้แนวหมากนี่เฮ็ดคักเนาะแนวหมากนี่เนาะ
จะได้นั่น จะได้หมดได้เฮ็ดแบบนั้น
เอาเดี๋ยวสิย่างเลาะแถวกลางบ้านก่อนปะให้ อัน แขกเพิ่นอยู่นี่เด้อลมน้ำเพิ่นน่ะเด้อ
อยู่กับพรนี่แหละฮะ
ตอนนี้เฮามาที่เมืองตะโอยนี่ อันนี้เป็นทรงรูปแบบเพื่อนบูฮานเพิ่นสมัยก่อนมันจะเอาไม้ไผ่ ตีเป็น กันลมเนาะกันลม เดี๋ยว มาเบิ่งชาวบ้านเพิ่นเฮ็ดนี่ โอ้เพิ่นเฮ็ด ต้นแฮมเนาะเฮ็ดต้นแฮมนี่ เฮ็ดต้นแฮมอยู่ เป็นสวนเป็นสวน โอ้ยไปตำมวนแท้เด้ นี่ อายะเพิ่นนี่ เฮ็ดแฮม เฮ็ดขายบ่นี่ฮะ เนาะเฮ็ดแฮมขาย อ้าย ขายแนวใดแหละ
โล 18
โอ้โล 18,000 โอ้ เฮ็ดแนวใดขายเบิดนี่บ่หรือแนวใด ประมาณจักมัดได้โล
เฮ้ยตีกะ
ฮะ
จักอีงตาม
อิงตามเนาะ เจ้าล่ะคือบ่ฮักน้ำเขา ฮะ บ่มีหวะ
บ่มี
เนาะ อันนี้เป็นของไผของมันบ่หรือฮักร่วมกัน
แม่นแหละ
เนาะ โอ้5 มัดได้บ่โลหนึ่ง
ได้มันยังฮอด
เนาะ ຄົນຢູ່ໃສມາຊື້ເອົາແຫຼະ?
ຫວຽດ.
ຫວຽດ. ໂອ້ ພໍ່ຄ້າຫວຽດເນາະ. ເຂົາມາເອົານີ້ ມາເອົາຫຼາຍແລ້ວເນາະ. ໂອ້ ຕາຄັກແລ້ວນີ້ນະ. ບໍ່ໄດ້ເຮັດມັນຕົ້ນບໍ່ເຮົານີ້? ໂອ້ ໂລໜຶ່ງ 18,000 ນີ້ເນາະ. ຫັກເທື່ອໜຶ່ງໄດ້ປະມານຈັກລ້ານຂາຍນີ້?
ຈັກ ໄດ້ຫຼາຍກະ ໄດ້ຫຼາຍນີ້ກະເບິ່ນລ້ານປາຍ.
ອາທິດໜຶ່ງໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ ອາທິດໜຶ່ງ
ເນາະ. ປະມານຈັກທິດຊະ?
3 ອາທິດ 4 ທິດ
ໄດ້ລ້ານໜຶ່ງອັນໃດ? ໂອ້
ຕໍ່ເດືອນ.
ໂອ້ ອັນນີ້ເປັນອາຊີບເສີມເພິ່ນເດ້ເນາະ. ເພິ່ນຫັກຕົ້ນ ເຂົາເອີ້ນຕົ້ນແຮມເນາະ. ເປັນພາສາຕະໂອຍເຮົາວ່າຫຍັງຊະນີ້?
ຕັງ.
ຕັງ. ພາສາຕະໂອຍລະຕັງ.
ຕັງ.
ເນາະ ພາສາລາວລະເອີ້ນແໜມເນາະ. ພາສາຕະໂອຍເອີ້ນຕັງ.
ຕັງ.
ໜ້າ ແນວນັ້ນເນາະ.
ຕັງໄດ້ຕາມຊາດ.
ເນາະ. ຖ້າສົມມຸດວ່າເຮົາເອີ້ນລູກເດ້ ລູກນີ້ເອີ້ນວ່າແນວໃດ ພາສາຕະໂອຍ? ຮະ? ໄຕ
ໄກ່
ໄກ່. ໄກ່ນີ້ເອີ້ນ ລູກຊາຍນີ້ເອີ້ນ
ໄກ່ໂກຍ.
ໄກ່ໂກນ. ລູກຊາຍ ລູກສາວເດ້ຊະ?
ໄກ່ກັນ.
ໄກ່ກັນ. ເນາະ ແນວນັ້ນເນາະ. ໄກ່ໂກຍເນາະ.
ໄກ່ໂກຍ
ໄກ່ກັນ.
ໄກ່ກັນ.
ອັນນີ້ເປັນພາສາຕະໂອຍເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນເອີ້ນລູກສາວ. ດຽວເຮົາພາທຸກຄົນມາຮຽນພາສາ. ຖ້າສົມມຸດວ່າເຮົາຍ້ອງອັນຜົວເດ້ ເອີຍ ຜົວຂ້ອຍຄືຫຼໍ່ແທ້.
ຜົວບັກເຍາະ.
ເຮີ້ຍ ເຍາະ ເອີ້ນຜົວເພິ່ນວ່າ. ດຽວພາທຸກຄົນມາຮຽນພາສາຕະໂອຍນຳກັນມື້ນີ້. ຖ້າຜົວເອີ້ນເມຍເດ້ຊະ?
ກະໄບ.
ກະໄບ. ຖ້າວ່າເມຍ ເມຍຄືງາມແທ້ເດ້ຊະ?
ງາມອະ. ໂອ້ ໂອ້ ມາ
ຮະ? ອໍ ອໍ
ໂອ້ ໂອ້
ອໍ ອໍ
ໂອ້ ໂອ້
ຖ້າຂ້ອຍຊິຍ້ອງວ່າ ຖ້າຂ້ອຍຊິຍ້ອງວ່າ
ໄດ້ອັດຕົວນ້ຳເນາະ.
ວ່າ ຖ້າຂ້ອຍຊິຍ້ອງວ່າຜູ້ສາວງາມເດ້ ວ່າແນວໃດ?
ສາວງາມອະ ເອົາມາອຳ.
ຮະ?
ເອົາມາອຳ ເອົາມາອຳ.
ມາອຳ ມາອຳ
ມາອຳ.
ມາອຳ ມາອຳລະງາມເນາະ. ຂ້ອຍເห็ນຜູ້ສາວງາມໆ ຂ້ອຍຊິວ່າມາອຳເດີບັດນີ້.
ມາອຳ ບໍ່ແມ່ນອາມກໍບໍ່ແມ່ນ ມາອຳ.
ເນາະ ຖ້າວ່າອັນ ຂ້ອຍມັກເຈົ້າເດ້ ເຈົ້າງາມຫຼາຍເດ້ຊະ.
ມັກກະໄມ້ເບິດແນ່ເກືອ.
ຮະ? ໄມ້ເບິນ.
<laughs> ไม่เบิ้นยังก็
ไม่เบิ้นอะไร
ไม่เบิ้นนะไม่แอ
กระไม่
กระ ไม่เบิ้น
ได้อัตนาเด้
ไม่เบิ้นกระ เบอร์แอ
นี่ใจขนมเนาะ ใจ
เฮียนภาษา
เฮียนภาษาเฮียน
ดีดีดีโอ้ขอบใจได้ มีโอกาสมาเนาะในหมู่บ้านชนเผ่าตะโอย
นอนได้เลยอยู่อตักเลย
สอนภาษา สอนภาษา
อยู่อตัก
เดี๋ยวเบิ่งใน YouTube เด้อ
นี่นะเรื่องยึดเรือ ตั้งก็ตก
ป้าคือลูกหลายแท้ลูกเจ้าเพิ่นบ่
แม่น นะลูกข้าไปงาน
จ้าไม่ลูกจะค้นเจ้าฮะ
นี่ลูกเคย
กันเนาะลูกเนาะ
โกน
โกน เนาะอันนี้เป็นบรรยากาศที่หมู่บ้าน ชนเผ่าตะโอยเนาะที่เมืองตะโอยแขวงสาละวัน วันนี้เขาผ่านมา แต่มาแวะนี่แหละโอ้พามาเบิ่งเพื่อนเพิ่นนะเนาะ อันนี้เป็นเพื่อนดังเดิมเพิ่นสมัยก่อน โอ้นี่เพิ่นเห็ดนี่ เป็นสวน โอ้คือเห็ดคักแท้นี่นะ มันสวนมันสวนมันสวน โอ้คิดได้ไหนแหละคือเห็ดไปแนวนี้เลยนี่
นี่เหรอ เพราะว่าสบายแล้วเที่ยวแบบไปหลังนี้ไปหาหลังนี้
เนาะเพิ่นเห็ดสะพานลอยเลยเห็นไหม <laughs> เห็ดสะพานลอยเลยย่างสบายเลย บ่ต้องได้ลงเหยียบดิน
แม่
นี่ ย่างข้ามไปสบายเลยเนาะ
สบายบ่ให้อันนั้นเพราะว่าบ่ให้ลงดินอีก มันใกล้ๆนี่ได้สบาย
เ
ได้ลักษณะขั้วเลย
อันนี้แหละเฮือนใหม่พอเนาะ
แม่
อันนี้แหละเฮือนเก่านี่ อันนี้เมียเพิ่นเนาะเมียพ่อเฒ่านี่แหละ นี่โอ้แม่เฒ่าได้ย่างออกกำลังกายพร้อมเนาะ
บ่ล่ะก็ฮักก็ออกฮักก็ดีใครวังแล้วนี่เราเป็นเดือนแล้ว เป็นเดือนช่องเดือนเริ่มแต่วันที่27เดือน12
มื้อหน้าเฮากายมาเฮาเห็นนี่บ้าเฮาว่ะ เบิ่งมื้อนี้แวะมาก่อนเนาะเห็นสองหลังได้เนาะเฮือนหลังลุ่มผู้ก็มีอยู่ลุ่มเนาะ แต่ว่าเฮือน พอเพิ่นนี่ยามมื้อเช้านี่ก็นั่งพิงแดดสบายเลยอยู่นี่ เนาะ สะพานลอยอยู่กลางเฮือนเลย อันนี้เป็นเฮือนเก่าเนาะ นี่ เนาะโอ้ยไปเป็นหยังรถนี่
บ่อันนั้นบ่แม่นคิงมันบ่แม่นยางนอกมันก็เลยจิเอา
เพิ่นแต่งรถนี่ เนาะเอา อันนี้แหละบ้านเศรษฐีชนบทเอาได้นี่เนาะ เนาะ โอ้พอบ่แม่นในบ้านเนาะ
บ่ค่อยเป็นอันนั้นเขต
ໂດຍ ພໍດີມາຫຼິ້ນມາທ່ຽວເນາະ ມາແວະເບິ່ງ
<laughs>
ເຫັນຄັກແລ້ວຕອນນີ້. ໂອ້ ຄວາມຄິດດີ ຄວາມຄິດດີ ສະຫຼາດຫຼາຍ. ແມ່ເຖົ້າອາຍຸຈັກປີແລ້ວແມ່ເຖົ້ານີ້?
ບໍ່ແມ່ນ 60 ກວ່າປີແລ້ວ.
ເອົ້າ ພໍ່ເຖົ້າຄືບໍ່ໄດ້ສູບກອກຄືເຂົາກະ ກອກໃຫຍ່?
ໄປ ໂອ້ ບໍ່ ອັນນັ້ນ ອີງຕາມຜູ້ມັກ.
ເນາະ.
ຂ້ອຍມັກຕົວນ້ອຍຂ້ອຍ.
ມັນໄປມາງ່າຍເນາະ.
ແມ່ນ
ໆ. ຍ່າງໄປເຮັດວຽກກໍໄດ້ຄາບເລີຍເນາະ. ແຕ່ໂຕໃຫຍ່ຕ້ອງໄດ້ນັ່ງບາດດຽວເນາະ.
ໂອ້ຍ ຢາກພັນເອົາກໍໄດ້ ແຕ່ຫາກວ່າລັກສະນະວ່າພັນເອົານະ ມັນມັກຈະເປັນໄອກໍ ອັນນີ້ອາຊີບແຕ່ເດີມມາ.
ໂອ້ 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 ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ສູບໝາກກອກນັ້ນມັນບໍ່ນັ້ນ ຂີ້ມັນບໍ່ເຂົ້າໃນ. ກິນຢາ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ. ໂອ້
ຢາບໍ່ເຂົ້າໃນ
ເນາະ. ອັນນີ້ເປັນຜູ້ຊ່ຽວຊານເພິ່ນອະທິບາຍໃຫ້ຟັງ. <laughs> ໂອ້ ສ່ວນຫຼາຍຊາວບ້ານເຂົາບໍ່ຄ່ອຍຢູ່ເນາະ ເຂົາໄປ
ເຈົ້າ ແມ່ນໆ
ໄຮ່ໄປສວນ.
ຊ່ວງນີ້ແຫຼະແມ່ນວ່າເຂົາກຳລັງອອກແຮງງານ ເຂົາກຳລັງຖາງໄຮ່.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ເອົາ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ໂຊກດີ ໃຫ້ລູກຫຼານມາທ່ຽວກະ
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ນີ້ແຫຼະ ມາແວະເບິ່ງເຮືອນເພິ່ນນີ້. ເອົາ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີພໍ່ເດີ.
ໂຊກດີ.
ເອົາ ອັນນີ້ເປັນເຮືອນແບບດັ້ງເດີມເລີຍເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ຊົງບູຮານສະໄໝກ່ອນເລີຍນີ້.
ນີ້ຫັ້ນກໍເຂົ້າ 20 ປາຍປີ.
ໂອ້
20 ປາຍປີແມ່ນແຫຼະ ເລີ່ມແຕ່ວັນປີ 2002.
ໂອ້
ຕັ້ງເຮືອນຫຼັງນີ້.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຂ້ອຍລະຕັ້ງກ່ອນໝູ່.
ໂອ້
ໝົດບ້ານ ຊ່ວງນັ້ນຂ້ອຍເປັນເລຂາເດ້.
ໂອ້
ບາດນີ້ແມ່ນຂ້ອຍເປັນ ຂ້ອຍຕັ້ງກ່ອນ
ເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ໂອ້ ນີ້ ນີ້ ນີ້ເນາະ ເຮືອນພໍ່ເພິ່ນ ເຮືອນດັ້ງເດີມຂອງຊົນເຜົ່າຕາໂອ້ຍເຮົາແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ເປັນຮູບແບບຊົງແນວນີ້ແຫຼະເນາະ. ເອົາ ເອົາເນາະ ອັນນີ້ເປັນພາບບັນຍາກາດເນາະ. ໂອ້ ນ້ຳບາດານເນາະ. ໂອ້ ອັນນັ້ນ ໂອ້ ໂອ້ ພໍ່ເພິ່ນເປັນ ອັນນີ້ເປັນສາງເກັບເຂົ້າເພິ່ນເນາະ. ໂອ້ ອັນນີ້ເປັນໂຮງສົບບ່ອນຄົນເສຍຊີວິດເພິ່ນຈະໄວ້ນີ້. ເນາະ. ນີ້ ອັນນີ້ເປັນເລົ້າເຂົ້ານີ້ ອັນນີ້ເນາະ ເພິ່ນປັ້ນໄວ້ ປັ້ນໄວ້ ແຕ່ວ່າມີຄົນຢູ່ບ້ານເສຍຊີວິດນະເນາະ ເພິ່ນຈະເອົາໃສ່ນີ້ ແລ້ວຄ່ອຍເອົາໄປຝັງໄວ້ເນາະ. ເພິ່ນຈະເຮັດເປັນອັນ ເອົາປູນເຮັດເລີຍເນາະ.